มันต้องโดน นี่ มึงต้องด่าเพื่อนมึงละ
In the fast lanes, getting kinda lonely.
สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Identity V กันอีกแล้วนะฮะ วันนี้ผมมาเล่นต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ผมก็ไปเล่นมาแล้วแหละ ก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งเลยนะตัวนี้ แต่ว่าข้อเสียก็คือวงตีมันค่อนข้างที่จะใกล้นะครับ แล้วก็เวลาแบบเขามองหน้าความกลัวจะลดน้อยลง แล้ว skill พุ่งจะใช้ไม่ได้นะครับ แล้วก็เวลาที่เรากลายร่างเป็นผู้หญิงที่สวยๆนะครับ จะทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นนะครับ แล้วถ้าเรากลายร่างเป็นผีจะทำให้เราวิ่งช้ามากเลยนะครับ โอเค เราเปลี่ยนเป็น perk ถอนเสานะ เขามีตัวถอนเสาสองสองตัว เราก็กดเลย มันจะเปลี่ยนไหมวะ มันก็เก่งเลยนะ ที่ผมเล่นมาก็ชนะแบบค่อนข้างจะเยอะ พอสมควร โอเค ผีแสนสวย ออกล่าแล้ว อยู่ไหนกันนะ เฮ้ย อยู่แถวนี้ว่ะ มือค่อนข้างจะลื่นนะ เหงื่อออกมืออะ เอ๊ะ อยู่แถวนี้ว่ะ
Run.
อ๋อ อยู่นี่ ไปไหนแล้วนะ โอ้ ตัวถอนเสาไม่ถอนหมดแล้วป่าแล้วเนี่ย ตามไหนนี่ หมดเสี้ยนหนามไปแล้วตัวหนึ่ง อยู่ไหนกัน ออกมาช่วยเพื่อนนะ โอเค เป็นเด็กดีนะครับ หวาดแป๊บ อยู่ตรงนั้นว่ะ โอ้โห ซ่อมเครื่องปั่นไฟหนักมากตรงนี้ นี่นะครับ ตอน ตอนเป็นร่างผีจะเดินช้ามากเลย แล้วเวลาดูกายร่างเป็นคนนะครับ อ๋อ มาช่วยละ เนี่ย โอเค จะหนีไปไหนครับ มันไปถอดในนั้นเราอะ กวนชิบหาย ไปถอดอายแล้ว อ๋อ ตายเลย โอเค อยู่ไหนกัน ไม่พี่ฆ่าซะดีๆ เนี่ยครับ มันเดินเร็วมากเลย อ้าว เอ้า ไปไหนแล้ววะ อ๋อ ตรงนั้น จะหนีไปไหน หนีไม่รอดหรอก น้อย นี่ ไม่ใช่มันถอนเสาหมดหรอ โอ้โห เกือบเกลี้ยง ว่ายน้ำเก่งนะมึง เดี๋ยว ต้องโดนแขวน อย่างทรมาน อยู่ไหน ออกมาช่วยเพื่อน อยู่ไหน อยู่ไหนนะ อยู่ไหนวะ อยู่ตรงนั้นเหรอ เอ้ย จะหนีเหรอ ไม่ยอมให้หนีหรอกนะ นี่แน่ หนีไม่รอดหรอกครับ พี่มันระดับไหน <laughs> โอเค อ๋อ พันแผลให้กันเหรอมึง เดี๋ยวมึงต้องโดน อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ อ๋อ อยู่ตรงนี้ อีกคนนึงไปไหนวะ ขอล่องรอยแล้วกัน อยู่ไหน เอ๊ะ มันจะช่วยเพื่อนละ ไม่รีบช่วยเพื่อนเพื่อนก็จะตายนะ จะหนีหรอ จะหนีหรอ พี่ไม่ยอมหรอก พี่ไม่ยอมหรอก พวกแก๊งเด็กเกรียนนี่ มันต้องโดน นี่ มึงต้องด่าเพื่อนมึงละ <laughs> มีความอ้อมว่ะ เอาตัวนี้ดีกว่า โอเค นี่ก็ล้มสามแล้วดีนะไม่มีพยาบาล นี่นี่ เกลียดมึงมากเลย ควรตีนชิบหาย มันต้องโดนแขวนหนักๆ แก๊งคอนเสาร์นี่มันกำเริบจริงๆ โอ้ย อย่าดิ้นสิครับ เดี๋ยวพี่ไม่ไว้ชีวิตนะ โอเค พวกนั้นก็ใกล้ตายกันหมดแล้วล่ะ ถ้าล้มก็ปักนิดเดียวก็ตายแล้ว โอเค แล้วก็ทำลายไม้พับก่อน รู้สึกมันมาช่วยเพื่อนละ โอเค อยู่ตรงไหนอีกวะ หมดแล้วเนาะ นี่มันทำลายไปหมดแล้วอะ โอ้ยแกงคอนเสาร์เอ้ย เอ้ย ปะโท
What? What the fuck?
เฮ้อ น้อยน้อยน้อย มันหยาบหน้ากันชัดๆนี่ นี่ หนีไม่รอดหรอก พี่ต้องตายอย่างทรมาน ผมจะไม่ชีวิตน้องอีกครั้งเลย ลิ้นพันเหรอปะโถเอ้ย โอเค เหลืออีกตัวหนึ่งเดินไล่กันเลย อยู่แถวนี้ใช่ไหม อ๋อ มันจะลงหลุมแล้ว หลุมอยู่ทางนั้นอะจำได้ อ๋อ โอเค ถือว่าโชคดีแล้วกัน โอเคครับ ถ้าชอบคลิปของผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย
Living in the fast lanes, getting kinda lonely. Yeah. Living in the fast lanes, getting kinda lonely.